อายชก เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยจะกินหยังเลยนั่นอาบน้ำเลยยัง
ถูเสาเขาเลยนั่น
มาเลยมา มาเลยมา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  มา ทำมาเลย
มา สองพ่อลูกหวงกินแท้นี่ มาเร็ว น้องจะไปโรงเรียนสายแล้วพ่อเล่ มามามา
สายย้อนบักเสียงเมียงอะไร มึงเจ้าหู้จักเสียงเมียงบ่
งามเอ้ยงาม
มานี่เบิ้งมานี่เบิ้งมามา มานี่ มามา มา ไปเอามาดิ เดี๋ยวมามามาหัวมาหัวหัวมามาหัวมามา มา มา เอา เอา ลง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 
อ้าวโคมลง
ลงลงลง นั่งลงนั่งลง
พี่งามนั่งลงแล้ว พี่งามนั่งลงแล้วเอา พี่งามหมอบให้แล้วพี่เป้ พ่อเล็กก็ตัวใหญ่ก็ค่อยๆก้มนะคะ
โอ้ขาเหยียบเอาเลย เบิ้งนั้น ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้
<laughs> ดูพ่อลูก
เอาผ้าลูกไปเดี๋ยวผ้าครับ ผ้าปูครับผมเปียกเลย โอเค ชกมาชกชกนี่ก่อน
ไปกันค่ะ
ชกนี่ก่อน ไปลูก ลงมือ
หนึ่งสองสามโอเล่ลุก นี่
เรียนแบบพ่อนะ
<laughs> มีการดันเสริมด้วย
มันเรียนแบบพ่อเขาครับพี่น้องแน่นอนดีครับผม สวัสดีครับ ก็ผมมือนี้บุญไหวเรียบ ไปเรียนที่วุ่นวายมาก บางคนนะฮะแฟนคลับที่แบบเพิ่งเข้ามาเพิ่งมาติดตามนะครับไม่รู้ว่า เอาช้าง ไปที่โรงเรียนอ่ะเอาไว้ไหน ก็บางทีเราก็ ปล่อยให้กินหญ้าที่โรงเรียนนะครับ สักพักแล้วก็กลับบ้านครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ย คือผมก็ต้องเอากลับบ้านครับผมเป็นพ่อนะฮะเป็นพ่อเป็นควาน นะฮะ คือเราต้องเอากลับบ้านครับถ้าไม่เอากลับบ้านเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นครับ เราก็ต้องไปเฝ้าช้างที่โรงเรียนครับผม <laughs> เหมือนกับนักเรียนใช่ไหมนักเรียนเวลาไปโรงเรียนก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนจน
ไปแล้ว ปูเป้จ๋า
เลิก เรียนอ่ะ
น่ารักเป้น่ารักเลยว่ะ
โอ้ FC ครับผมแฟนคลับครับผม
ไปโรงเรียนครับไปโรงเรียนบ๊ายบาย
โอ้ไปโรงเรียนครับผมแฟนคลับครับผมเพิ่มไม่มีรถฮะ
ครับ
ใช้ยาเขา นะแฟนคลับชอบถามบางคนไม่รู้ไงฮะ ว่าช้างไปไหนก็เอากลับบ้านครับ ถ้าไม่มีธุระไม่ติดธุระเนี่ยก็ไปรับไปส่ง ทุกวันทุกครั้งนะครับบางทีก็ติดธุระบางทีก็ไม่ได้ไปส่งครับบางทีก็ไม่ได้ไปรับครับเดินกลับครับผม <laughs> คลิปนี้แปลกใจไหมครับว่าทำไมไม่มี10 ล้อพ่วงครับ <laughs> เพราะว่าน้ำท่วมครับ น้ำท่วมบ่อทรายครับ น้ำท่วมบ่อทรายรถเข้าไม่ได้ครับ รถพ่วงก็เลยไม่มีครับ ปกติแล้วโอ้โหวิ่งกัน เช้าเย็นทั้งวัน เออดูช้าๆหน่อยเว้ย
เนาะ
เอาคนไทยมาท่าน
<laughs> คนไทยนะคือ ขยับไม่ทันแล้ว
คนไทยน่ะไม่ต้องนี่เราไปไกลๆเลยย่างไปเรื่อยเจ้าเบ๊มา หันกล้องไว้น่ะ
วันนี้
เดี๋ยว
ไปพ่อ
อ๋อคนเขาใส่รถทางซ้ายมันกันย่างทางซ้ายเอา
ลูกนะคะ
มาติดรถต้องลบเอาเดี๋ยวเอา
<laughs>
เออมานะ
รถต้องรถ
เฮ้ย
หลบช้างโอ้
มา
รถต้องหลบช้างนะคะ
กลางคงลายไง
กลางวงเลย <laughs> เขตชุมชนลดความเร็ว
มันจะไปซักไปเขาเลยเนี่ย ภาษาเขาเนาะ
ขาใหญ่เนาะ แวะพี่งามห้ามลงนาเขานะพี่งาม
โอ้ บ่มาเด้
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ได้กินหญ้าเลยจะกินเข่าเขาได้นั่นมา
มาเลยมาเลยเร็วเร็ว พี่เป้จะไม่ทันโรงเรียนเร็วเร็วพี่เป้สกินมาเลยเร็ว
ไม่ได้จะกิน ไม่ได้จะกินหญ้าหรอกจะกินข้าวเขา ไปไหม งานเริ่มเดือนตุลาเพราะว่า
ไปเลยยายไปเลย
ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้ว มันเอายายเนาะ
เป้มาเร็วๆ
โอ้บ่ได้ไปเรียนดอก ไป
มากันแล้วนะคะพ่อลูกแวะข้างทางตลอดเลย น้องจะทันโรงเรียนไหมเนี่ย
ตัดหญ้าปะครับ โอ้ท่านฮอดกู้เบ็ดซ้ำ โอ้ที่มียังถือกระเงื่อหมด ปลาดุกปักมือ เศร้ากู้เลยไม่ได้กู้เลย ไปบ้านเลยนอนเจ็บมือแห้ง เดี๋ยวให้ว่าฉากให้ไปโดนจังนี่
ไปกันแล้ว สองพ่อลูกแวะสุดทาง มาเร็วๆมาเร็วๆน้องจะไปเรียนแล้วเร็ว ดูพี่งามดูพี่งาม พี่งามสายป่วนนะคะวันนี้ เอาพี่เป้เร็วๆลูกเอาดันเข้ามา เอา กระดิกขามาเดี๋ยวพี่งามลงนาเขาได้นั่น พี่งามถอยพี่งาม โอ้ยดูพี่งามแม่กินข้าวเขาแล้วนั่น
เออ มืดเลยเมื่อกี้
ไปเลยฝาก จะทันโรงเรียนไหมนะ เด็กๆของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่โอเล่ พี่งามโชคแล้วก็น้องปูเป้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ